สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญจะมาให้ข้อมูล นิดหน่อยเรื่องไปเที่ยวกับแฟนนะคะ ก็คือมี FC <laughs> ผู้น่ารักท่านหนึ่ง มาให้ไอเดียแล้วก็ <laughs> บอกว่าให้ยายเพ็ญน่ะลงสถานที่ที่ด้วย เพราะว่าใครที่สนใจอยากจะรู้สถานที่แล้วก็อยากจะเข้าไปดูเพิ่มเติม ก็จะได้กดค้นหาได้จาก Google ค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยค่ะ <laughs> ที่เดี๋ยวขอพูดอีกนิดนึงค่ะ เมื่อกี้ได้ส่งไปทาง YouTube แล้ว ก็ไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์อะไรยายเพ็ญนั่งทำตั้งนาน เพราะว่านั่งพูดอย่างนี้เลยค่ะ ต้องตัดต่อเพราะว่าการพูดนั้นมันผิดพลาดเยอะเพราะว่ายายเพ็ญพูดไม่เก่ง พยายามพูดให้มันถูกบางทีนี่พูดไม่ถูกค่ะ <laughs> ก็อาจจะเป็นวิดีโอก็ได้ค่ะที่ติดลิขสิทธิ์ยายเพ็ญก็เลยมาพูดใหม่ แล้วก็ดัดแปลงใหม่ ลบภาพบางส่วนออกเผื่อมันจะผ่านค่ะ ลุ้นๆลุ้นๆค่ะคือภูเขาที่ยายเพ็ญข้ามไปนะคะ ที่เป็นภูเขาน้ำแข็ง ที่เป็นน้ำแข็งสวยๆมันชื่อภูเขา Haukeli เดี๋ยวยายเพ็ญจะเขียนเอาไว้ค่ะ ภูเขาที่ยายเพ็ญข้ามชื่อนี้ ภูเขานี้เป็นภูเขาที่พิเศษมากเลยค่ะ คือภูเขานี้สวยแล้วก็กว้าง การเดินทางที่จะผ่านภูเขานี้มันไกลมากเลยค่ะ มีทั้งขึ้นทั้งล่องทั้งซิกแซก คือเดินทางลำบากอยู่ค่ะ หน้าร้อนเขาก็ไม่ให้ขับคนเดียว หน้าหนาวเขาก็ไม่ให้ขับคนเดียวค่ะเขาจะให้ขับคนเดียวที่เป็นช่วงที่ไม่ให้ขับคนเดียว เขาจะมีกั้นเอาไว้ระหว่างนี้แล้วก็ระหว่างนี้อะไรเงี้ย เพราะว่าอันนี้ทางรัฐบาลเขาเป็นคนจัดแจง เพราะว่ามันเป็นเขตอันตรายค่ะ เวลาเขากั้นเอาไว้เขาจะสะสมให้รถเข้ามาจอดหลายๆคันยาวเหยียดเหมือนรถติดเลยค่ะ เหมือนรถติดไฟแดง แล้วก็จะมีรถนำนะคะ มีรถนำจากแถวนี้จะไปส่งฝั่งนู้น พอส่งฝั่งนู้นเสร็จ รถที่รออยู่ฝั่งนู้นเขาก็จะตามรถคันเก่านี่แหละค่ะ กลับมา และรถคันนี้เขาก็จะขับกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้แหละค่ะ เป็นผู้นำนำฝั่งนี้แล้วก็นำฝั่งนี้อยู่อย่างนี้ค่ะ ทั้งวัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ หน้าหนาวหิมะเยอะแล้วมันจะผ่าน ลำบากมากเลยค่ะ แล้วก็หน้าหนาวนี้น้ำแข็งหรือว่าหิมะมันจะพังทลายลงมาแล้วมันจะมาถมรถที่เรากำลังขับอยู่ได้ค่ะมันเกิดบ่อยค่ะภูเขาที่นี่แล้วมันจะพัดตกเหวลมแรงมากเลยค่ะ แล้วก็หน้าร้อนที่ยายเพ็ญไปนะคะเขาจะกักช่วงหนึ่งแล้วก็ระหว่างเส้นทางนั้นเป็นช่วงที่ หินนะคะมันลงมา แล้วก็หิมะก็ยังมีอยู่ค่ะ เวลาหิมะมันหลวมแล้วมันก็ ทลายลงมา ช่วงที่ยายเพ็ญไปนะมันกำลังทลายค่ะ ก็เลย เขาไม่ให้ขับคนเดียว ถ้าเกิดว่าขับคนเดียวเป็นอะไรไปอะไรเงี้ยหิมะถล่มหรือว่าหินถล่มรถที่เรากำลังขับ ก็ไม่มีใครช่วย เขาก็เลยให้เราขับตามกันไปหลายๆคันเลยค่ะเขากักยายเพ็ญกับแฟนเอาไว้25นาทีค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่จะสะสมรถฝั่งนี้ แล้วก็รถฝั่งนี้เขา ผ่านมาแล้วพอรถผ่านมาแล้วก็จะมีไฟแดงที่นู่นแล้วก็ให้พวกเรา ผ่านไป ช่วงนั้นเป็นหินทลายลงมาพอดีเป็นรอยอยู่เลยค่ะใหม่ๆนั่นเลยค่ะมันเป็นเส้นทางที่อันตรายมากแต่สวยงามมากเลยค่ะ เข้าไปค้นดูนะคะ Haukeli ว่ามันอยู่จุดไหนของนอร์เวย์ ยายเพ็ญเคยขับหน้าหนาว หน้าหนาวนี้คือจะมองไม่เห็น ภูเขาก็สีขาวถนนก็สีขาวข้างทางข้างซ้ายก็สีขาวหมดเลยค่ะ ถ้าจะขับฝั่งนี้นะคะถนนจะมองไม่เห็นถนนเลยค่ะมีแต่สีขาวทั้งนั้นเลยค่ะ เวลาจะขับรถ ผ่านเส้นทางสายนี้ต้องใส่แว่นตาสีดำค่ะเพื่อนๆเพราะว่าสีขาวมันทำให้เราบอดขาวได้ค่ะไม่ใช่ว่าดำมืดนะคะคือบอดขาว เราหลับตาก็จะเห็นสีขาวลืมตาก็จะเห็นสีขาวเขาเรียกว่าบอดขาวค่ะ แล้วเส้นทางไปอย่างเงี้ย มันจะมองไม่เห็นแต่เขาจะปักค่ะ ปัก เป็นหลัก เป็นไม้เล็กๆเหมือนลำไม้ไผ่ เขาจะปักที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 ตลอดเส้นทางเลยค่ะ แล้วเป็นทางไม้ไผ่นั้นเขาจะ พัน reflex เอาไว้ เพราะว่าเวลาแสง มันไปโดนมันก็จะสะท้อนกลับมาและเราจะเห็นได้ง่ายค่ะแล้วก็เขาจะปักธงเอาไว้บนยอดเสาอีกทีหนึ่งตลอดเส้นทางเลยค่ะไม่งั้นมองไม่เห็นทาง แล้วก็ รถไถ หิมะนะคะที่รถเขาไถหิมะออกจากถนน เขาจะต้องมีหลายๆคันตามกันเขาจะไม่ปล่อยให้คันใดคันหนึ่งไปคนเดียว คือเป็นถนนที่พิเศษมากเลยค่ะทั้งหน้าร้อนทั้งหน้าหนาวเคยบอกเอาไว้เลยค่ะคือ แต่มันสวยมากๆค่ะสวยจริงๆหน้าร้อนก็สวยหน้าหนาวก็สวย มันเส้นทางเส้นนี้เหมือนเส้นทางที่ผจญภัยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆและเส้นทางไกล เปี่ยวมาก ขับน่ากลัวมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้ เที่ยวผจญภัยกับยายเพ็ญมันตื่นเต้นค่ะ กลัวแต่ตื่นเต้น มันทำให้เราสนุกตื่นเต้นมีรสมีชาติ <laughs> ก็ไม่รู้นะคะ นี่แหละค่ะภูเขาที่ยายเพ็ญขับบนภูเขาน้ำแข็ง แล้วยายเพ็ญกำลังมุ่งหน้า ไป ที่ภูเขาที่ยายเพ็ญจะปีน ภูเขาที่ยายเพ็ญจะปีนชื่อว่าภูเขา Preikestol เดี๋ยวยายเพ็ญเขียนเอาไว้นะคะว่า Haukeli ที่ยายเพ็ญผ่าน แล้วก็ Preikestol ที่ยายเพ็ญจะไปปีนค่ะ คือจุดหมาย แล้วเพื่อนๆจะได้ รู้ว่าอยู่ที่ไหนจุดไหนของประเทศ ถ้าจะให้ยายเพ็ญอธิบายนะคะ เยอะมากเลยค่ะ บนยอดเขานะคะเพื่อนๆจะมีเฮลิคอปเตอร์ขับ วนไปวนมาตลอดเลยค่ะ เพราะว่าดูแลค่ะ คนตกเหวตกเขาที่นั่นตายก็เยอะ แล้วก็ฆ่าตัวตายก็เยอะ อุบิเหตุก็เยอะฆ่าตัวตายโดยตั้งใจก็เยอะค่ะ เพราะว่าเป็นเขตที่อันตรายมากๆค่ะ มีเด็ก ตั้งแต่เด็กอายุไม่กี่เดือนนะคะพ่อแม่เขาพายใส่กระเป๋าด้านหลังไป <laughs> เขาพาไปอย่างนั้นยายเพ็ญก็เชื่อเหมือนกัน เด็กๆ แค่ไม่กี่เดือนเองค่ะ เบบี้อยู่เลย พาไปได้ยังไง เพราะว่าความสูงเนี่ยมันจะทำให้เด็กหูอื้อ และทำให้ แก้วหูเสียได้ค่ะ เด็กเบบี้ถึงผู้ใหญ่70กว่าค่ะเพื่อนๆเขาขึ้นไป เขาถึงยอดเขาทุกคนเลยค่ะเพื่อนๆ แนะนำนะคะ เป็นภูเขาที่ ผจญภัย เดินลำบาก ทั้งเหนื่อย ทั้งสนุก ทั้งตื่นเต้น ทั้งเพลีย ทั้งสารพัดเลยค่ะ สนุกมาก ยายเพ็ญติดลิขสิทธิ์ ที่ยายเพ็ญถ่าย แต่ยายเพ็ญจะลองดูอันนี้ว่าจะติดไหม เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมเลยค่ะ ว่ามันตื่นเต้นมาก ภูเขานะคะมันแยกกันค่ะ แต่มันไม่ล้ม <laughs> มันอยู่อย่างนั้นของมัน แล้วภูเขามันสูงมาก แล้วภูเขาสองอันมันไม่ติดกัน ยายเพ็ญไปยืนถ่ายลงนะคะ เห็นแม่น้ำลงถึงข้างล่างเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เสียวมาก เสียว ยายเพ็ญคิดว่ายายเพ็ญจะไม่กล้า ยายเพ็ญถึงขนาดคลานไปถึง ตรงที่มันถึงหน้าผาเลยค่ะ แล้วลมแรงมาก โอ้โห อันตรายมาก แต่ตื่นเต้นค่ะ เดี๋ยวชมกันเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ขอบคุณ FC ที่น่ารักนะคะ ที่อุตส่าห์มาบอกว่าให้ยายเพ็ญบอกสถานที่ ตอนนี้ยายเพ็ญก็บอกไปแล้วว่า ชื่อนั้นชื่อนี้ภูเขาอะไรที่ยายเพ็ญจะไปถึง แล้วก็ภูเขาอะไรที่ยายเพ็ญ ข้ามไป เพื่อที่จะไปถึงภูเขานู้น ขอบคุณ FC มากๆค่ะที่บอก เชิญชมวิดีโอได้เลยค่ะ Joy Enjoy ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม ชมและให้กำลังใจยายเพ็ญและขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาถึงโรงแรมและได้พักคืนหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อ ก็เลยทานอาหารเช้าก่อนค่ะ อาหารง่ายๆ พอไม่หิว แล้วก็คุณแฟนก็เหมือนกันค่ะ เราทานอาหารง่ายๆ คนละถ้วยกันค่ะ ไม่ต้องทานอาหารหนัก เตรียมตัวจะไปปีนเขาค่ะเพื่อนๆ อากาศดีมากยังไม่คาดฝันเลยค่ะ นี่คือรูปหล่อของยายเพ็ญค่ะ น่ารักไหมคะ <laughs> ยิ้ม <laughs> เห็นยกกล้องขึ้นยิ้ม เดี๋ยวเราจะไปปีนเขาเพื่อนๆตามไปปีนเขาด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราก็ start to go now. <laughs> Hello everybody. พูดสิคะ
Jika.
พูดสิคะ
Jika.
สวัสดีครับ <laughs> กำลังจะเดินขึ้นเขาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็น บันไดขั้นแรก เดี๋ยวขึ้นไปดูด้วยกันค่ะ จุดหมายปลายทางอยู่สูงสุดเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ทางที่เราจะขึ้นไปค่ะเพื่อนๆ เป็นวันนี้เป็นวันจริงค่ะ ที่เราจะขึ้นไปยอดเขา มันก็จะชันไปเรื่อยๆค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ หาที่จอดรถแทบไม่ได้เลยค่ะ ขนาดที่กว้าง มีที่จอดหลายที่ เราขึ้นไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้ ทางเริ่มต้นนะคะ แกยืนรอบนสะพานค่ะ แกเหนื่อย
A jel. A teďka si viděl, jak to lano prostě se prohlo, že to prostě někde trošku povolilo.
คน เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ยอมแพ้ ตอนนี้เราขึ้นมาสูงนะคะเพื่อนๆ เราจะปีนไปยอดเขา ยังไม่สูงพอค่ะ เป็นช่วงแรกที่เราจะพักผ่อนค่ะ เดี๋ยวถ่ายลงข้างล่าง ว่าเราได้ขึ้นมาสูงแล้วค่ะเพื่อนๆ เดินต่อค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกัน มีความสุขค่ะ ขั้นแรกก็ เดินขึ้นเดินลงค่ะเพื่อนๆ มันดีค่ะ เดินบนหิน <laughs> เดินซิกแซกซิกแซกออกกำลังกาย <laughs> และสนุกไปด้วย กับการออกกำลังกายค่ะ <laughs> เดินลำบากอยู่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น เขาระหว่างเขาและน้ำมันจะผ่านมาแล้วมันก็จะผ่านหินแล้วมันจะเป็นขี้ไคลทำให้หินลื่นต้องเดินระวังค่ะเพื่อนๆ เดินจะต้องดูทางค่ะ เพราะว่าไม่ดูทางไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ให้ <laughs> มาชมด้วยกันขึ้นเขาลงเขาปีนเขาด้วยกันค่ะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ โอ้ เยอะมากบางคนเขาก็แซงคนไหนเขาแข็งแรงเขาก็แซง คนไหนเขา <laughs> ไม่แข็งแรงเขาก็ใช้เวลาค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ไม่รีบไม่ร้อน เพราะว่าบรรยากาศเป็นใจมากๆค่ะ โหดูหนทางเขาทางขึ้นสวรรค์ค่ะเพื่อนๆดูข้างหน้านู่นค่ะ ยายเพ็ญมองเห็น มาเที่ยวด้วยกันค่ะ <laughs> เดินซิกแซกมันดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> ออกกำลังกาย ถ่ายนิดถ่ายหน่อยค่ะเพื่อนๆ ถ่ายนิดถ่ายหน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกล้องมันเต็มเดี๋ยวยายเพ็ญไม่ได้ถ่ายข้างบนค่ะ ให้ดูทางเฉยๆค่ะ ทางขึ้นค่ะเพื่อนๆ ถ่ายย้อนหลังค่ะเพื่อนๆ คนเยอะมากเลยค่ะ ดูคนสิคะเพื่อนๆ เยอะมากเลยค่ะ มีทั้งขาขึ้นขาลงสวนทางกันตลอดเลยค่ะเพื่อนๆ สนุกค่ะ สวยมากเลยค่ะเพื่อน ชอบมากเลยค่ะ น่าจะมีวัดบนยอด ภูเขานะคะ ท่าทางจะดีค่ะ เหมือนเขาคิชฌกูฏเลยค่ะ มาแล้วก็เหนื่อย <laughs> เหนื่อยก็อยากจะพักผ่อน <laughs> คนเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ยังไม่ถึงที่นะคะ โห คนเยอะจริงๆเลย สถานที่ท่องเที่ยวทั่วโลกเลยค่ะที่นี่ ทั่วโลกและชื่อดังมากค่ะ <laughs> อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยว มานะคะ FC ถ้ามาก็มาค้างบ้านยายเพ็ญเดี๋ยวยายเพ็ญจะพาเที่ยวค่ะ พามาคนเดียวไม่ได้แฟนด้วยค่ะ เพราะแกเป็นคนขับรถค่ะ <laughs> เหนื่อยค่ะเพื่อนๆพักผ่อน <laughs> พักผ่อน สะสมพลังงานแล้วก็เดินต่อตอนนี้สูงมากเลยค่ะ แต่เราจะขึ้นไปอีกค่ะ <laughs> หน้าตาแก สนุกมากเลยอยากให้เพื่อนๆได้มา สนุกมากค่ะ เดี๋ยวเราต้องปีนกันต่อนะคะเพื่อนๆ เวลาไปไวมากเลยค่ะ <laughs> ก็ยังยืนอยู่ข้างล่างเลยค่ะเพื่อนๆ อยู่ข้างล่างเลยค่ะ เหนื่อยเพราะว่าทุกคนพักก็ไม่ทุกคนนะคะ แล้วเราก็จะขึ้นไปอีกค่ะสูงๆขึ้นไปอีกค่ะ ปีนมันเลยค่ะเพื่อนๆ ปีนกันใหญ่เลยค่ะ เหนื่อยค่ะ พักบ่อยมากเลยค่ะ ทั้งดื่มทั้ง กินนิดหน่อยเติมพลังงานค่ะ สูงมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต้อง ดูทางด้วยค่ะ ให้เพื่อนๆได้ชม เฉยๆค่ะ มันชันเที่ยวไปด้วยกัน โอ้โหขึ้น ชันมากเลยค่ะเพื่อนๆ ขึ้นไปขึ้นไป ปีนขึ้นมาค่ะ ปีนขึ้นยังจะปีนขึ้นอีกค่ะเพื่อนๆปีนขึ้นอีกไปตามน้ำตกค่ะ ยังไม่เห็นน้ำตกเลยค่ะเพื่อนๆเห็นอยู่แต่ว่าไม่ถึง ยังไม่ถึงยอด คนก็ยืนพักกลางทางกันมาแถวเลยค่ะ ปีนปีนปีน ไปไปไป น่าสงสารจัง น่าสงสารจัง <laughs> โอ้ย หอบกันมาแถวค่ะเพื่อนๆอุ้ย อุ้ย ปีนเขามันมากเลยค่ะเพื่อนๆ คนเยอะจริงๆเลยบรรยากาศดี อ่ะหมาก็มา คนก็มาหมาก็มา <laughs> มาถึงก็มากราบคารวะยายเพ็ญเลยค่ะ <laughs> เหนื่อยแล้วยอมแล้วพอแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ไปปีนขึ้นอีกค่ะ ทำเป็นบันไดขั้นๆ <laughs> ยังไม่ถึงยอดเขาค่ะเพื่อนๆขึ้นไปอีกค่ะ